สาดน้ำภาษาอังกฤษพูดยังไงดูคลิปนี้รู้เรื่องเลยครับ
อังกฤษออนไลน์
Imfinethankyou.
Hi guys ต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่การเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ที่สนุกและง่ายๆกับสตางค์อังกฤษออนไลน์ Imfinethankyou วันนี้นะครับเราได้มีการรวบรวมคำศัพท์เกี่ยวกับเทศกาลสงกรานต์และก็คำอวยพรในภาษาอังกฤษในช่วงเทศกาลสงกรานต์เป็นการส่งความสุขแบบไกลโควิดนะครับรับรองว่าถ้าคุณดูคลิปวิดีโอนี้จบ ภาษาอังกฤษของคุณจะเก่งขึ้น และคุณจะมีคำศัพท์เกี่ยวกับวันสงกรานต์ไปใช้กับเพื่อนคนไทย และเพื่อนชาวต่างชาติด้วย จะมีคำศัพท์อะไรบ้างนั้น ไปดูกันเลยครับ เริ่มจากคำแรก splash water splash water แปลว่าสาดน้ำ ตัวอย่างประโยคเช่น People splash water at each other on Songkran. People splash water at each other on Songkran. ประโยคนี้แปลว่าผู้คนสาดน้ำใส่กันในวันสงกรานต์ Flowery shirt flowery shirt แปลว่าเสื้อลายดอก ตัวอย่างประโยคเช่น Thai people wear flowery shirts during the Songkran festival. Thai people wear flowery shirts during the Songkran festival. ประโยคนี้แปลว่าคนไทยใส่เสื้อลายดอกช่วงเทศกาลสงกรานต์ Build sand pagodas. Build sand pagodas แปลว่า ก่อกองทราย ตัวอย่างประโยคเช่น A Thai family built sand pagodas at the temple in the traditional Songkran festival. A Thai family built sand pagodas at the temple in the traditional Songkran festival. ประโยคนี้แปลว่า ครอบครัวชาวไทย ก่อกองทรายที่วัดในเทศกาลสงกรานต์แบบดั้งเดิม Pour water on elders' hands. Pour water on elders' hands แปลว่า รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ตัวอย่างประโยคเช่น Children pay respect to elders by pouring water on elders' hands. Children pay respect to elders by pouring water on elders' hands. ประโยคนี้แปลว่าเด็กๆ ไหว้ผู้ใหญ่ โดยการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ Thai scented water. Thai scented water แปลว่าน้ำอบ ตัวอย่างประโยคเช่น Thai Buddhists sprinkle Thai scented water on Buddhist images. Thai Buddhists sprinkle Thai scented water on Buddhist images. ประโยคนี้แปลว่าชาวไทยพุทธ ประพรมน้ำอบบนพระพุทธรูป มาต่อในส่วนของการอวยพรภาษาอังกฤษในวันสงกรานต์กันบ้างนะครับ เริ่มจาก Happy Thai New Year. Happy Thai New Year แปลว่า สุขสันต์วันปีใหม่ไทย Wishing you a very happy Songkran. Wishing you a very happy Songkran. ประโยคนี้แปลว่า ขอให้มีความสุขในวันสงกรานต์ I wish you a happy and healthy Songkran. I wish you a happy and healthy Songkran. ประโยคนี้แปลว่า ขอให้สงกรานต์นี้มีแต่ความสุขและสุขภาพแข็งแรง Happy Thai New Year. Hope the season finds you in good cheer. Happy Thai New Year. Hope the season finds you in good cheer. ประโยคนี้แปลว่า สุขสันต์วันปีใหม่ไทย ขออวยพรให้ท่านได้พบแต่สิ่งที่ดีๆ Happy Holidays. Have a joyous Songkran and a festive Thai New Year. Happy Holidays. Have a joyous Songkran and a festive Thai New Year. ประโยคนี้แปลว่า ขอให้มีแต่ความปิติยินดีในวันสงกรานต์และรื่นเริงในวันปีใหม่ไทย และนี่ก็คือคำศัพท์แล้วก็คำอวยพรนะครับที่คุณสามารถนำไปใช้ส่งความสุขให้กับเพื่อนชาวไทย และชาวต่างชาติได้แบบไกลๆ โดยไม่ต้องห่วงโควิดนะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถเจอกันในช่วงโควิดได้ แต่เราก็ยังมีเทคโนโลยีที่สามารถส่งหากันได้นั่นเองนะครับ แต่ความสนุกในการฝึกภาษาอังกฤษของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะวันนี้เรามี today's quiz quiz ในวันนี้นะครับจะมีรูปภาพมาให้คุณผู้ชมนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยจะต้องเลือกคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ตรงกับรูปภาพในแต่ละข้อ หากคุณนะครับ รู้คำศัพท์ที่ตรงกับรูปภาพ รับรองว่าทำ quiz ในวันนี้ได้เต็มแน่นอนไปทำกันเลยครับ ข้อที่ หนึ่ง จากภาพนี้เลือกคำศัพท์ไหนระหว่าง chalk or soft prepare chalk ให้เวลา สาม วินาทีเลือกคำตอบให้ถูกต้องครับ The answer is soft prepare chalk แปลว่าดินสอพอง ภาพที่ สอง เลือกคำไหนดีระหว่าง gun หรือ water gun สาม วินาทีเลือกคำตอบให้ถูกต้องครับ The answer is water gun ปืนฉีดน้ำ และภาพที่ สาม เลือกคำไหนดีระหว่าง Jasmine Garland หรือ Marigold Garland สาม วินาทีเลือกคำตอบให้ถูกต้องครับ The answer is Jasmine Garland พวงมาลัยดอกมะลิ หวังว่าหลายคนนะครับน่าจะได้คะแนนจาก quiz ในวันนี้เยอะกันพอสมควรนะครับ หากใครชอบการฝึกภาษาอังกฤษ เรียนภาษาอังกฤษที่ง่ายๆ และสนุกแบบนี้นะครับ ก็ติดตามเราได้ สาม ช่องทางเลยนะครับ เรามี Facebook YouTube และ True ไอ ดี แค่คุณนะ ค้นหาคำว่าอังกฤษออนไลน์ Imfinethankyou เป็นภาษาไทยแบบนี้นะ คุณจะเจอวิดีโอเรียนภาษาอังกฤษฟรีร้อยกว่าวิดีโอที่สตังค์นะครับทำให้คุณผู้ชมได้เรียนแบบฟรีๆเลย รับรองว่าภาษาอังกฤษของคุณจะดีขึ้นแน่นอนนะครับ ครั้งต่อไปจะพาทุกคนไปฝึกภาษาอังกฤษเกี่ยวกับอะไรต้องติดตามให้ได้ใน episode หน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ Happy Songkran Day. Bye.
อังกฤษออนไลน์
I'm fine, thank you.